สำเร็จอยู่ก็เป็นคือนี่คืออันนี้คือร่างกาย ท่อนนี้รุ่นนี้ มันจึงมีพระพุทธภาษิตว่าไอ้กายนี่คือกรรมเก่ากรรมเก่าคือกายนี้ ในสูตรบางสูตร กรรมเก่าคืออะไรกรรมเก่าคือกายนี้ ที่เหตุปัจจัยปรุงแต่งที่รู้สึกคิดนึกได้นี่ บางทีไม่ระบุกายนี้แต่ระบุว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจหกอย่างนี้คือกรรมเก่า เพราะมันสำเร็จมาจากการกระทำ ทางกิริยาทางปฏิกิริยาของธรรมชาตินะโผล่ขึ้นมาเป็น ตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งรวมกันเรียกว่ากายก็ได้ ที่กรรมใหม่กรรมที่จะทำต่อไปนี้ก็คือว่าการกระทำทางกายหรือทางวาจาหรือทางใจสามอย่างนี้ด้วยอำนาจของกิเลสนี้ แม้แต่ความคิด นั่นเรามีกิเลสเราก็คิดอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่ง จำแนกประเภทเป็นสาม ดีชั่วไม่ดีไม่ชั่ว หรือบางทีก็แจกเป็น อะไรพยาบาทอากามฉันทะพยาบาทวิหิงสา ความคิดมันก็จะมี ในรูปโครงอย่างนี้ กามฉันทะคือความคิดมันก็จะไปทางอยาก ในทางกามารมณ์คิดจะเอากามารมณ์คิดจะหากามารมณ์อย่างหนึ่ง ก็เป็นมโนกรรม พอคิดเสร็จมันต้องมีผล กรรมแก่จิตใจ ที่อันที่สองมันคิดทางพยาบาทคือมุ่งร้ายโกรธเกลียด ทำผู้อื่น จะฆ่าผู้อื่นจะทำลายผู้อื่นนี่เรียกพยาบาทพอคิดเสร็จมันก็ร้อน มันก็มีเสวยผลกรรม ที่ไปพูดไปทำเองมันยิ่งมีกรรมปฏิกิริยาข้างนอกกลับมาแต่อันนี้ไม่สำคัญ แห่งมโนกรรมเนี่ยสำคัญจริงกว่า ถ้ามันไป ก็ทำทาง วิหิงสา ข้าว มันก็เหมือนกันอีก พอนั่นเสร็จมันก็มี การเสวยผลเป็น ไม่สุขก็ทุกข์หรืออทุกข์ก็มาสุข วิหิงสานี่อาจจะเข้าใจผิดกันก็ได้นะวิหิงสามันก็แปลว่าเบียดเบียนเหมือนกัน ตัวหนังสือมันแปลว่าเบียดเบียนแต่ความหมายมันจำกัด คือเบียดเบียนโดย ไม่ได้มีเจตนา จะเบียดเบียน คือมันทำไปด้วยความโง่เป็นเหตุให้เกิดการเบียดเบียน ไอ้สามคำนี้ก็ต้องจำไว้ให้ดีๆไม่งั้นมันจะยุ่ง มโนกรรมที่ผิดเนี่ย คือมีกามฉันทะเนี่ยมันทำด้วยอำนาจราคะหรือโลภะ แล้วพยาบาท ว่าทำด้วยอำนาจโทสะหรือโกธะ ก็มีเจตนาจะฆ่าจะทำอย่างนี้ที่พอ ถึงวิหิงสาเนี่ยเป็นการเบียดเบียนที่ทำด้วยโมหะ ไม่มีเจตนาจะทำให้ มันเจ็บหรือมันตายแต่มันแย่ไอ้สิ่งนั้นมันแย่ คือความโง่ของเราไปทำอะไรเข้าแล้วสัตว์อื่นหรือบุคคลอื่นเดือดร้อน ยกตัวอย่างจับเอาสัตว์มากัดกัน เอาปลามากัดกันเอาจิ้งหรีดมากัดกันนี่ มันไม่เป็นโทสะแต่มันเป็นโมหะแล้วก็เบียดเบียนไอ้พวกเหล่านั้น เอาควายมาชนกันดูเล่นนี่ฮะ มันไม่ได้ทำด้วยโลภะหรือโทสะมันทำด้วยโมหะ ที่ไอ้ควายนั่นเดือดร้อนอย่างนั้นเรียกว่าวิหิงสาวิเหสาหรือวิหิงสา เบียดเบียน ที่มโนกรรมมันจะเดินไปสายไหนก็ตามใจ ในทางกามฉันทะหรือพยาบาทหรือวิหิงสามันก็ เป็นกรรม พอกรรมนี้กระทำไปเสร็จมันก็มีผลแก่จิตใจทันที มีความทุกข์มีความทรมานมีอะไรเสร็จอยู่ที่นั่น มันจะมากหรือน้อยมันจะมากออกต่อไปอีกมันก็มีไปตามเรื่องของมัน นี่คือกรรมที่ไม่ต้องมีตัวบุคคลเป็นเจ้าของกรรมไม่มีตัวกูเป็นผู้ทำกรรม แต่มันก็เป็นกรรมอยู่ในคนเรานี่ แล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสเสียอย่างน่าตกใจว่าไอ้ตัวทั้งดุ้นนี่คือกรรมซะเลย เป็นตัวกรรมซะเลยไม่ต้องมีคนที่เป็นเจ้าของกรรม เอาทางกายนี่หรือทางกายวาจาใจนี่ที่รวมเข้าเป็นกายนี่นี่คือตัวกรรมซะเลยแล้วคนก็เลยไม่ต้องมีกัน กรรมในที่นี้ หมายถึงผลกรรมได้ มีร่างกายนี่คือมีผลกรรมเป็นผลของกรรม แต่จึงเรียกว่ากรรมเก่า ส่วนการกระทำเดี๋ยวนี้เรียกว่ากรรมใหม่ เหตุของมันก็มาจากใน การที่เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้มีเพราะสิ่งนี้จึงมี ถ้าตาเห็นรูปมันก็เกิดจากวิญญาณนี่ตาก็มีขึ้นมา ก็หูได้ยินเสียงเกิดโสตวิญญาณหูก็มีขึ้นมา นั่นตาหรือหูหรือจมูกนี่ก็เลย เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น เรียกว่ากรรมเก่า เห็นมันมีตามีหูมีอะไรขึ้นมาแล้วมันทำอะไรลงไปอีกนี่จะเป็นกรรมใหม่ ตอนนี้จะมีผลเป็นทุกข์เป็นอะไรเป็น แล้วแต่ จะบัญญัตินี่ พอทำกรรมใหม่นี้เสร็จแล้วไอ้ความร้อนใจเกิดขึ้น ก็เป็นสัตว์นรกที่นั่นเดี๋ยวนั้น ความกลัวเกิดขึ้นก็เป็นสัตว์นรกที่นั่นแล้วเดี๋ยวนั้นเป็นเดรัจฉานเป็นเปรตที่นั่นแล้วเดี๋ยวนั้น ความโง่ความหลงเกิดขึ้นเป็นสัตว์เดรัจฉานที่นั่นแล้วเดี๋ยวนั้น นั่นจึงเรียกว่าภพต่างๆเกิดเสร็จแล้ว ยังไม่ทันจะลุกขึ้นจากที่นั่งที่มีความคิดอย่างนี้ มันก็มีภพใดภพหนึ่งที่ได้เข้าถึงแล้วเสวย นั่นอาจจะเป็นสวรรค์ก็ได้พอเราคิดในเรื่องอะไรเสร็จลงไปเรื่องหนึ่งสบายใจนะอิ่มอกอิ่มใจเป็นสวรรค์แล้ว หรือจะเหนื่อยเหนื่อยเป็นพรหมโลกไปก็ได้ หรือจะร้อนวูบเป็นนรกก็ได้ นั่นภพเหล่านี้ภพฝ่าย ที่เรียกว่าสุคติหรือทุคติก็มีเสร็จ ยังไม่ทันลุกจากที่นั่ง หรือไม่ทันตาจะไม่ทันจะหันหน้าไปทางอื่น ตาที่ทอดสายตาไปอย่างนี้แล้วก็เกิดพรวบเดียวเป็น ความคิดนึกอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็มีผลถึงกับว่าเป็นภพเป็นสุคติเป็นทุคติอะไรเสร็จก็จะเปลี่ยนเป็นอันอื่นก็อาจจะสิ้นเรื่องนี้สิ้นกรณีนี้ มีทั้งกรรมมีทั้งผลกรรมการเสวยผลกรรม นับตั้งแต่เป็นเพียงกิริยากับปฏิกิริยาแล้วก็มาเป็นกรรมกับวิบากคือผลกรรม เหลืออยู่ก็คือสังขารนี้เป็นกรรมเก่าซากของกรรมเก่า ซึ่งสำหรับจะเป็นที่ตั้งสำหรับตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นไหนต่อไปอีกแล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าเข้าใจสิ่งเหล่านี้ดีจะมองเห็นว่าไม่มีตัวคน มีแต่สิ่งเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีหรือพูดจริงๆว่าเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเพราะสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เรื่อยไปไม่มีที่สิ้นสุด คือปฏิจจสมุปบาท ให้ไปอยู่ในนี้ร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่ง มันโลกก็อยู่ในนี้ ความดับแห่งโลกก็อยู่ในนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนั้น ถ้าเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็เป็นโลก ถ้าสิ่งนี้ดับดับดับสิ่งนี้พลอยดับสิ่งนี้ก็เป็นใน ความดับแห่งโลก ฝ่ายนู้นก็เป็นวัฏสงสารฝ่ายนี้ก็เป็นนิพพาน มันมีแต่อย่างนี้ ไม่มีคน ไม่มีตัวตนไม่มีคนที่ตรงไหน ไอ้ความรู้สึกว่าเป็นคนเป็นตัวตนเป็นฉันนี่ก็คือความรู้สึก ของความ โง่ความไม่รู้ของอวิชชาที่จะต้องรู้สึกอย่างนั้นตามประสาของสัตว์ธรรมดาสามัญ ที่ไม่รู้ธรรมะ